การนั่งสมาธิแล้วมีโอกาสสติเป็นบ้าได้นะ เป็นยังไง คือการทำสมาธิ ถ้าจะให้เป็นบ้าก็เป็นได้ หรือจะไม่ให้เป็นก็ได้ มีปัญหาสองข้อนะเล่าให้ฟัง ทำไมจะได้เป็นบ้าล่ะ คนที่เป็นบ้าเพราะการทำสมาธินั้น เมื่อทำสมาธิแล้วเนี่ย ใจส่วนหนึ่ง มีความต้องการอยากจะรู้จริงเห็นจริงในสัจธรรม แต่ตัวเองทำสมาธิ จะเอาอำนาจในการทำสมาธิเนี่ยเพื่อความรู้จริงเห็นจริงในสัจธรรมอันนี้ผิดหลัก อันนี้เป็นเหตุให้เกิดบ้าได้ง่ายๆ อันดับสอง เมื่อทำสมาธิแล้ว มีความตั้งใจว่า ความบริสุทธิ์ของจิตใจที่เกิดขึ้นจากสมาธินี้จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยเจ้าขั้นใดขั้นหนึ่ง หรือจะหลุดพ้นไปเป็นพระอริยเจ้าเพราะการทำสมาธิ จึงรีบเร่งขวนขวายในการทำสมาธิมากขึ้นมากขึ้น ตอนเช้าก็ทำสมาธิตอนเย็นก็ทำสมาธิกลางคืนทำสมาธิทำเรื่อยๆเมื่อทำเรื่อยๆอย่างนี้บางทีก็จิตสงบไป แต่ความตั้งใจก็ไม่ลดละว่าอยากจะมีความบริสุทธิ์ในการทำสมาธิอย่างนี้ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญในการทำสมาธิอย่างจริงจัง ถ้าลักษณะอย่างนี้ ก็คงไม่นานนักเป็นบ้าง่ายๆ เนี่ยบ้าเกิดขึ้นจากผู้อยากรู้จริงเห็นจริงในธรรมโดยทำ ไม่ถูกหลัก เพราะในหลักขั้งพุทธกาลท่านตรัสได้ว่า ปญฺญาย ปริสุชฺฌติ ผู้จะมีความบริสุทธิ์ได้เพราะปัญญา ท่านหมายอย่างนั้นท่านแปลไว้อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าผู้จะมีความบริสุทธิ์ได้เพราะทำสมาธิ ไม่มีในศาสนาพุทธของเรา ในขั้งพุทธกาล ไม่มีสาวกองค์ไหน สาวิกาองค์ไหนฆราวาสญาติโยมคนไหน เมื่อทำให้จิตมีความสงบเป็นสมาธิแล้วจิตมีความบริสุทธิ์ จิตมีความ ละอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากการทำสมาธิไม่มีในศาสนาพุทธของเรา ถ้าบุคคลใดมาทำสมาธิเพื่อให้จิตมีความบริสุทธิ์มีความ ละอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปอย่างนี้อันนั้นคือเป็นบ้า มันไม่ถูกหลัก อันนี้พูดย่อยๆฟัง เป็นเรื่องใหญ่สมควรเรื่องนี้นะคำถามคำเนี้ยเหมือนกับว่า พวกเรานั่งอยู่นี่ควรจะจดจำเอาไว้ เห็นนั้นตัวอาตมาเองจึงไม่ ให้ความ ถูกต้องว่าการทำสมาธิแล้วปัญญาเกิดขึ้นก็ไม่ให้ ไม่มีในศาสนาพุทธของเราจะพูดกันในเรื่องนี้ในขั้งพุทธกาล หรือไม่มีใน ขั้งพุทธกาลว่าจิตสงบแล้วจะมีความบริสุทธิ์ไม่มี จิตสงบเป็นสมาธิแล้วกิเลสตัณหาอาสวะหมดไปสิ้นไปก็ไม่มีในศาสนาพุทธของเราไม่มี นี่จึงว่า ให้ความเห็นถูกต้องไว้ก่อน ถ้าบุคคลใด ยังมีความคิดมีความเห็นว่าเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิ แล้วเนี่ย ย่อมเกิดปัญญาเนี่ยอันนี้เป็นมิจฉาไปเสีย ไม่ใช่เป็นสัมมาแล้ว มันเป็นมิจฉาสมาธิไปเสีย ไม่มีศาสนาพุทธของเราอย่างนั้น หรือที่ว่าให้ จิตสงบแล้วมีปัญญามีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นกับใจนะไม่เป็นไปไม่ได้ ไม่มี นี่เองที่ว่า อาตมาได้เตือนอยู่บ่อยๆว่าเรื่องการภาวนาปฏิบัติให้ต้องศึกษาให้เข้าใจ ต้องศึกษาในหลักขั้งพุทธกาลนะท่านทำกันอย่างไรมาก่อน ท่านเหล่านั้นจึงเป็นผู้เป็นพระอริยเจ้าให้เราได้กราบไหว้ทุกวันทุกวันนี้ เนี่ยเราต้องการจะเดินตามรอยของท่านเราก็ต้องพยายามศึกษาแนวทางของท่านให้เข้าใจ เราจึงลงมือปฏิบัติ จึงจะไม่เป็นบ้า ลักษณะอย่างหนึ่งที่นี่ ทำสมาธิที่ไม่เป็นบ้ามีไหม มี มี หนังสือคำเรื่องนี้อาตมาได้เขียนไปในหนังสือ พ้นกระแสโลก เขียนไปแล้วเรื่องนี้อ่านได้เลย แล้วก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้อีกได้ว่า ผู้ที่ทำสมาธิไม่เป็นบ้าทำอย่างไร แต่เมื่อทำสมาธินั่นนะทำไปเถอะทีนี้ อย่ามีความคิดมีความต้องการมีความเข้าใจว่าเมื่อทำสมาธิแล้วเกิดปัญญาขึ้นนะอย่าไปคิดขึ้นมา ทำเพื่อความสงบใจเฉยๆจะสงบน้อยสงบมากนะไม่สำคัญแต่ทำเพื่อความสงบเฉยๆอย่าไปคิดว่าให้กิเลสอาสวะตัณหาหมดไปสิ้นไปเพราะการทำสมาธินี่ก็อย่าให้มี ให้ทำเพื่อความสงบใจ เฉยๆเท่านี้ จะทำเป็นหลายชั่วโมงก็ตาม ไม่ต้องการมรรคผลไม่ต้องการความหลุดพ้น ไม่ต้องการให้อาสวะกิเลสหมดไปสิ้นไปนะอันนั้นแหละที่ไหนทำอย่างนี้ไม่มีปัญหา ทำอะไรก็ไม่มีที่จะให้เป็นบ้าเลย นอกจากมีความสุขอย่างเดียว นั้นพวก สมัยก่อนก่อนพวกฤาษีสีไพรเขาทำสมาธิกันเขาไม่ได้คิดเรื่องมรรคผลนิพพาน เขาไม่ได้คิดเรื่องอาสวะกิเลสตัณหาเพื่อพ้นหมดไปสิ้นไปสิ่งเหล่านี้ เขาจึงมุ่งหน้ามุ่งตาทำสมาธิคือความสงบอย่างเดียว ผลที่เกิดขึ้นจากเขาก็คือมีฌาน มีปัญญาเกิดขึ้นมีตาทิพย์หูทิพย์ดังอธิบายเมื่อคืนเนี่ย หรือเมื่อเช้าเนี่ยให้ฟังแล้ว อันนี้ไม่เป็นบ้าเป็นบอ นี่ลักษณะเป็นที่เป็นบ้าหรือไม่เป็นบ้าลักษณะอย่างนี้ให้คนจะเข้าใจแล้วนะ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญมากข้อนี้